สบายดีทุกคนตอนนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะตอนสวยๆเนาะค่ะทุกคน มื้อนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดเฮือนต่ออีกแล้วเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นบ่แล้วซ้ำพอดีอั่นอายอายเมื่อเฮ็ดเวียกก่อนเนาะก็เลยบ่มีผู้ใดซอยพ่อพ่อกะช่วงนี้อยู่แถวลงสารทุกคนมีคนเสียชีวิตตลอดแล้วก็มีงานดองแล้วก็มีคนเสียชีวิตก็เลยแบบว่า เออเฮาก็ได้ไปพ่อก็ได้ไปงานศพเพิ่นสินะก็เลยว่าบ่แล้วจะเคลื่อนเนาะงาน มื้อนี้เพิ่นก็มาสานต่อเขาก็เลยว่าสิมาหาน้องกับน้องแพนเค้ก <laughs> ยัง มาหาน้องกับน้องแพนเค้กโอ้ตายตาย <laughs> ตายคักคัก หาว่าได้ไปหาไก่ดอกทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกตลอดแล้วนออยู่อันแคมเหือนน้องรถนี่โป้งเนาะสิได้อู้นอนนี่ใหญ่เนาะเค้กเนาะ เออเอาอยู่เอาเอาเอาแก่ๆแล้วเขาจึงไปอันนั้น โอ้ลายพอแก่งเติบกว่านี้เคลียร์เคลียร์เบิ้ง ตะกี้เฮ็ดสวนอยู่นี่ล้านปลูกไม้เส้นนี้แล้วมันมักเป็นไหวเนาะมันซุ่มตัวน้อยก็เอารถเค้กนี่
บ้านหักนอกนี่
ฮักยาวๆรถเด้อไปหั่นเอาบองมัน ฟ้าลม เพราะว่าฝนตกสองสามมือแล้วแต่ว่าตอนสวยมาแล้วมันกระเดด ดีแต่ฟ้าลมเนาะช่วงนี้ จึงบ่ฮ้อนแฮง
นี่หักเป็นทอมนั่น
นอซุมนี้ได้กินตลอดทุกคน นี่ตัวนั้นนะ เพราะว่ามันซุ่ม ซุ่มแล้วก็ออกตลอด เออไปให้เอเค้ก น้องบอลลี่ก็มา พอแกงเติบ นี่ตัวลุมฮะ นี่น้อน้อย
อืมบ้า
นี่น้อน้อยนี่ นี่น้อยก็เอาโลดหัน
เอาแม่บ้า
ฮักก็เลย
ไม่ไป
เด้น้อน้อย
อันนี้อ่ะ
อืม นี่นี่นี่ตัวน้อยพุ่นนะ
น่า
พอแกงคาบหนึ่งเพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดเวียกซอยเฮาละ เฮาต้องได้แต่งข้าวให้เพิ่นกิน ตัวนี้แม่นเฮาสิเอาไว้กินแลงเนาะเพราะว่าตอนสวยกินข้าวแล้วล่ะ มีแต่เซียนออกต้มไว้แล้วก็แกงนอมื้อแลงนี่น่าจะแกงนอกับลาบป่าให้เพิ่นกินเนาะว่ามีอัน น้องฮักอายแด้มาเวียกมาเฮ็ดเวียกซอยเป็นทหารเนาะเป็นผู้บ่าวนะคะยังโสดอยู่เนาะบ่ฮู้แหละโสดบ่โสด เดาเอา ทางนี้ก็มีล่าอยู่ว่ะเค้ก
ลองดู
ว่าสิไปหาอยู่แถวอันแคมน้ำสารแถวป้าเพิ่นบ่สบายก็เลยบ่ได้ไปเนาะทุกคน ช่วงนี้ก็ได้อยู่แต่เฮือน ยกของหนักก็บ่ได้
นี่
ป้านอนใหญ่เนาะเค้กเนาะ รู้นี่นอนนั้นแห่งใหญ่
เออ
นี่ หาแล้วแล้วเราก็จะไปปอก ช่วงนี้เนาะเริ่มออกละแล้วเขาเจ้าก็เริ่มจุดไฮแล้วเนาะจุดไฮแล้วก็เริ่มมีหน่อ เริ่มมีหน่อโป่งแล้วช่วงนี้บุอึดหน่อแล้วอยู่ที่รองสารคืออยู่เวียงอะหน่อก็หลายอยู่แต่ว่ามันเราไปซื้อเอาให้มันบ่สดแล้วมันบ่แซ่บ ไปไปปอกบัดนี้นะหมดแล้วติ
งับ งับงับไอคิด
หน่อดิน ช่วงนี้หน่อโป่งหลายเด้ช่วงนี้ แห้งฮักแห้งโป่งคันฝนตกแบบนี้อยู่ฝั่งเหนือแห่งสิออกหลายเนาะเค้กเนาะ
โอ้ออกไปเลย
จักสี่ห้ามือว่าสิไปกับลี่มื้อนั้นล่ะ บ่ได้ไปซ้ำ
คนตกตีหนู
โอ้ โอ้หมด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  หมดหมด นอนนี่ดินอนนี่ ไล่อยู่ก็ อีกสี่ห้ามือมันก็ป่งอีกแล้ว
ไม่ใช่ละ
นี่ นี่
หน่อย ใหญ่เด้ใหญ่ว่ะบุญหิน
เออนั่นแหละ หักเลย ไปไปพวกนอนี่ก็พอได้กินนอแล้วก็พวกผักแบบอยากกินซุปผักสินะก็บ่จำเป็นต้องไปหาอยู่ไกลเพราะแม่หั้นนั่นเอามาปลูกแล้วมันก็เกิดตามธรรมชาติแด้แล้วก็นอนี่ก็เกิดอยู่เฮือนเลยแล้วก็ปลาก็มีนอก็มีผักก็มีก็เลยบ่จำเป็นต้องแบบไปหาอยู่บ่อนไกลเนาะทุกคนมีแต่เออถ้าอยากกินซีนหรือว่าจะกินเนื้อจังซี่ก็จึงได้ไปตลาดเนาะก็มันก็แบบผ่อนรายจ่ายเราไปหลายเติบเนาะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละค่ะชีวิตบ้านๆอยู่ที่ลองซานเนาะก็จะประมาณนี้น้องรถก็ยังอยู่นี่อีกดนอยู่เนาะน่าจะท้ายเดือน ท้ายเดือนนี้
พ่ออยู่นี่เลยเหรอ
เออ น่าจะท้ายเดือนนี้จึงสิกลับเวียงจันทน์เนาะเพราะว่าช่วงนี้น้องรถบ่ค่อยสบายปานใดเนาะทุกคนก็ยกของหนักก็บ่ได้แล้วก็ย่างหลายก็บ่ได้เนาะเพราะว่าเจ็บท้องแด่น้อยนึงแล้วก็ เออ แบบย่างหลายหรือว่ายอของหนัก อันนั่งขึ้นนั่งลงจังซี่ก็บ่ได้เนาะก็จะประมาณประมาณท้ายเดือนหมดหมดเดือนนี้ จะกลับเวียงจันทน์เนาะเพราะว่าประมาณวันที่ยี่สิบปลายอยู่บ้านน้องรถจะมีเฮ็ดงานบุญนะคะทุกคนก็เดี๋ยวน้องรถจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ
ทุกคนบ้านอ่าน บ้านลมพัดไปร้านบุรเดช มาเด้อเขาโฮมแม่
ไปนั่งให้ดีฮะ <laughs> อาบแดดวะมาแม่ โอ้โอ้ หมด
เบิดแล้ววะ
อืม
ยัง เวลา
ใช่
ไปไปหาไปหานออีก
ล้างแล้วก็โซ
บอลลี่เอ้
เครียดวะ
ย เป็นเครียด
เครียด
เครียดไว้สิหักน้อยดิ ยานมีตุมดกัด หลายแล้วยังบ่อยากให้หัก
ไปหาไปหาน้ออีกเขานะ
ห้านออีก ไป
ไปแล้วล่ะ
มันนี้เค้กซื้อเฮอบักลานหักเลยวันนี้น่ะ ไป ซุ่มนี้ซุ่มนี้มีมดลายเค้กจังบ่อยากของลาหักไปหักที่พูดไปซุ่มพูด ไป ถ้ามีเงินซื้อสุดโกโกวาเห็น
โอ้ได้ลายเติบ นี่นะ เดี๋ยวให้เบิ่งนี่ได้ลายเติบเนาะ พอแกงพอแกงเติบเพราะว่าอัน
ไทเฮือนไทเฮือนพอแกงอยู่
อืมไทเฮือนแล้วก็เพิ่มมาอีกสองสามคนเพิ่นมาเฮ็ดเวียกซอย มื้อนี้แม่ว่าสิแกงนอเพิ่นบอกให้มาหานอทาเพราะว่าเพิ่นไปงานอันงานศพ อยู่อันล้องสารอยู่ในตัวเมืองพุ่นเนาะ ก็เลยว่าให้น้องรถกับน้องเพนเค้กนี่มาหาไว้ท่าแล้วก็ต้มไว้แล้วก็มื้อแลงแล้วเพิ่นก็สิแกงแล้วก็เฮ็ดอันลาบปลาสู่เพิ่นกินเนาะ
ไปไปกันเลย
ซอก ซอกอีก
ไปซอกอีก
บ่ส่งนะ ตัวนี้มันบ่ซุ่มไอ้ตัวนี้นะ บ่ส่งมี บ่มีแล้วเบิ่งดินกระแดงอยู่ตัวนี้ อย่าบัดยามฝนฝนสิออกลายน้อยใหญ่วะ <laughs> ออกตามว่านอเดียว มันบ่ซุ่มเอาตัวควายตัวงัวมานั้นตลอดเลย งานให้สำนึกก็พอแกงแล้วแหละ
เอาเครื่องเซหลายๆ
อืม นอเดียวนี่
ทอดไปกันแล้ว
อืม ฟ้าลมจอยๆช่วงนี้ มีแหงขนาด นอไผ่มันแม่คักนะแกงนะนอน้อยๆทอดด้วยมือเนี่ย
ไปบอกมาอื่น
เบิ่ง เพิ่นมุงเหือนแล้วแล้วก็ไป
ก้อนจ้ะ
อืม ใหญ่อยู่ ไม่หลายเติบซอยไปซอยมาก็พอแกงเติบ ตอนค่ายๆแรกแล้วก็ไปซื้อเครื่องมายานางคือว่าเอามาแล้วเนาะ มาเห็นละ
มีแล้วจะหนา
ซื้อแต่เห็ดมาซื้อ นี่ก็ซื้อ อันนั้นพูดถึงท่านเราจะจะพูด นี่ทุกคน เสียงจะฟดฟดในอยหนึ่ง เสียงยังฟดฟดในอยหนึ่งเนาะเพราะว่าอันเพิ่นยังเฮ็ดหลังคายังบ่แล้ว คิดว่าสิแล้วยังบ่แล้วเนาะ เฮามาแต่งกินทาอันนี้เนาะที่เฮาต้มมื้อสวยไปหากับน้องแพนเค้กค่ะเนาะก็เอายานางซะละมื้อนี้แต่งกินหลายอย่างหลายคนเนาะน้องลี่ก็ตำมันนี่
เขาเบื่อเออเขาครัว
ข้าวคั่ว ใส่อันเดี๋ยวก็ใส่ลาบเนาะ
อืม
น้องลี่ตำข้าวคั่วเสลาบ แม่บางกับเอื้อยละใส่อันนี้
ล้างทางก้นอันนี้สามนี่เลยเนอะ
แม่บางกำลังคั่วปลา ซื้อปลามาแต่ตลาด
อืม
เซ็ตลาบกิน เฮ็ดลาบท้าเพิ่นมาเฮ็ดเหือนเนาะมีคนมาเฮ็ดเหือนซอยผู้บ่าวมาเฮ็ดเหือนซอย
ผู้บ่าวมาอีกละ
<laughs> ผู้บ่าวมาอีกละน้องแพนเค้กก็มา น้องแพนเค้กล้างถ้วยน้องแพนเค้กนะ มันได้น้องแพนเค้ก คีบออกกับเค้ก <laughs> อย่าออกกับเค้ก <laughs> เค้กได้ผัวนี่โอ้ได้ซวยเบียร์นักเด้อเค้กได้ผัวนี่เด้อ
ห้าสิบลังเด้อน้องดีนะชื่อไว้
<laughs> ได้ซวยมันคักแน่ได้เค้กนะน้องเค้กเนาะ
เอ้ยบ่แม่นสิได้ลูกซ้ำหรือบ่สวยเขียวหัว
เฮ้ยสิเว้าได้บางทีมันเอาก้อนมึง
เมื่อเนาะ
เออ บางทีมันเอาก้อนมึงก็มีได้ แม่นปีหน้านี่ฉันบอกเค้ก ยังบ่มีผู้บ่าวเทื่อวะ
พาลูกเด้อลูกเอ้ยบ่สบาย มาเอาลูกช่วยเอ้ยเด้ดิ
อืม
เอาลูกเอ้ยก่อนซะมื้อนี้นะ
มื้อนี้เฮาเสียแกงนออันนี้มันเครื่องแกงนอเฮ็ดแกงนอกับลาบปลาเนาะ โอ้เคียงไหมวะ
เด้อ
โอ้คักแท
โอ้้ล้างไหมล้างก่อน
เอาเอาที่พุ่นออกเด้ ของเขาเจ้าค่ายเขาว่าเลี้ยนนี่ปิ้งเนาะ
โอ้ขันประสันเพิ่นสิซื้อเนาะ
เขาเอาอันกระดาษทรายเฮ็ดอีกตี
คัดอีกได้ อ่ะอันนี้ก็มันที่คัดมัน
ประมาณนี้แหละทุกคนกำลังแต่งกินแรงเนาะเพราะตอนนี้ก็ประมาณห้าหกโมงละเดี๋ยวมันก็จะค่ำแล้วเนาะ
เออเอออันนี้ก่อนแม่ เออ
มื้อนี้ก็มีอัน
จำนี่ก็พอ
อันไอ้เคยและกะผู้บ่าวหั่นมาซอยเนาะเป็นอัน
นะ
คนฮักคนแพงกันนี่เลยเพิ่นเป็นทหารเนาะเพิ่นก็มาซอยตลอดดนละมาซอยหลายดนแล้วเนาะที่มาซอย
อันนี้แม่มาเฮ็ดตัวนี้กัน
ก็มื้อนี้ก็เฮ็ดลาบปลา
ผ้าตัวมันมันผ้าผ้า
ลาบปลากับอันแกงนอเนาะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละค่ะวุ่นๆกับการแต่งกินอยู่เนาะ
รถเอาเบียร์เข้าตู้เย็นให้คนได้รถ
โอเคนะคะทุกคนเพิ่นก็จะมีเบียร์ได้เนาะทุกคน
เฮ็ดแม่อันข้างหม้อนั่นลาบไปเลย
เดี๋ยวน้องรถแต่งกินหรือว่าอันเอาล้านก่อนเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อก็จะประมาณนี้เนาะแต่ละมือช่วงนี้ก็จะบ่ได้ไปใส่เนาะเพราะว่าพอเฮ็ดเหือนเฮ็ดหลังคาใกล้สิแล้วแล้ว นะคะ จะประมาณนี้นะคะวุ้นกับแต่งกินอยู่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนลากันไปด้วย <laughs> หน้าที่ไปหน้าที่มัน น้องลีก็อยู่แจนี้แม่บ้านก็อยู่แจนี้ <laughs> แจไพ่แจมันเนาะ
มื้อนี้เป็นแม่ครัวเด้อมื้อนี้เด้อ
แม่ครัววะ
อืม
แม่ครัว แม่ครัวห้ากะมัดแต่เวียงแม่ครัวนี่นะ
แม่ครัวหัวยุ่งมื้อนี้นะ
<laughs> นี่วิธีฟักลาบป่าทุกคน อยู่ลาวจะมาเฮ็ดลาบเนาะลาบจะฟักมุนๆแล้วก็มาคนก่อนที่ได้ลาบไม่ธรรมดาได้กล้ามแค่นี้
ยืดแข้งแต่
โอเค เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย แม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องแพนเค้ก นาทีไปนาทีมัน อันนี้ก็เฮือนครูอ่ะ สัวข่าวเนาะ
งานยังบ่แล้วงานยังบ่แล้ว
ฝนตกมากับแบบเปื้อนหมด โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย